รอใครอ่ะ เห็นรอนานๆแบบนี้ทุกวันเลย
รอพ่อมารับอ่ะ
นานเนอะ
อืม
Kids Up ช่วยได้ เข้าเลยนะ <coughs> Kids Up แอปพลิเคชันที่จะช่วยจัดการและตรวจสอบความปลอดภัยกับนักเรียน นักเรียนจะสามารถรู้ได้ว่าผู้ปกครองจะเดินทางมาถึงช่วงเวลาไหน โดยแอปจะทำการแจ้งเตือนไปยังโรงเรียน เพื่อโรงเรียนแจ้งกับเด็กให้เด็กเตรียมตัว เท่านี้ลูกของผมก็ไม่ต้องออกมาเสี่ยงยืนรอนานๆอีกต่อไป แถมแอปนี้ยังสามารถแจ้งเตือนผู้ปกครองด้วยนะ ว่ามีใครมารับนักเรียนกลับบ้านแล้วหรือยัง ลดปัญหาการมารับชนกัน แน่นเนอะ เหม็นเนอะ รู้ป่ะ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดจากควันรถเนี่ยเป็นอันตรายต่อสุขภาพ เพราะสามารถเดินทางสู่ปอดและกระแสเลือดได้ง่าย เพิ่มโอกาสของการเกิดโรคหัวใจ และโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ ยืนดมเป็นเวลานานๆ แบบนี้ไม่ดีนะหนู
ก็ไม่ได้อยากจะรอนานๆอ่ะ แต่พ่อบอกว่าจะถึงแล้ว
Kids Up ช่วยได้ Kids Up ช่วยแก้ปัญหามลพิษ ฝุ่นควันหน้าโรงเรียนได้ เพราะช่วยแก้ปัญหารถติด ผู้ปกครองไม่ต้องจอดรถรอนานๆ หรือวนหาที่จอดรถ ช่วยแก้ปัญหามลพิษ พอมาถึงโรงเรียนปุ๊บ ก็สามารถรับลูกกลับบ้านได้ทันที
พ่อให้พี่มารับอะ
เช็คก่อนเนาะ รู้จักไง จะขึ้นรถไปกับเขาอะ
ยุ่งไรอะ
ก็ไม่ได้อยากจะยุ่ง แต่ Kids Up ช่วยได้
Kids Up คืออะไรอะ
Kids Up เมื่อผู้ปกครองมาถึงโรงเรียน หรือให้ผู้อื่นมารับแทน ระบบจะทำการออกหมายเลขสำหรับการรับนักเรียนทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยในการขึ้นรถของนักเรียน ไป แค่มี Kids Up ทั้งผู้ปกครอง โรงเรียน และนักเรียนก็ไม่ต้องคิดมากอีกต่อไปแล้ว เนอะ